ตัณหาอุปาทานเข้าเล่นงาน จึงทำให้ไม่มีภาวะตรงกลาง บางครั้งไม่ได้เป็นไปเพื่อปฏิปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อละตัณหาอุปาทาน มันเลยไม่มีความตรงกลาง บางคนก็บอก เลยไม่มีความพอดี บางทีก็ออกนอกทางไปเลย อันนี้เป็นความรู้สึกของแต่ละคน ประสบการณ์พอเข้าไปถึงตรงนั้น เราก็จะรู้ว่าอ๋อจุดแห่งความพอดีมันอยู่ตรงไหน มันไม่ต้องอาศัยการเติมเต็ม แต่บางคนยังไม่ยังไม่เต็ม ก็ต้องเติมบ่อบุญนั้นบ่อบุญนี้ มันยังไม่บริบูรณ์ ก็ต้องเติมมันไป แต่ถ้าผู้ที่มีความบริบูรณ์สมบูรณ์แล้ว เติมมันก็ล้นออกมา ให้เหมือนน้ำในตุ่มที่มันล้นออก มันก็พอออกมาลดน้ำลดหญ้าลดต้นไม้ ข้างๆได้เขี่ยตัวเล็กๆน้อยๆสัตว์เล็กๆน้อยๆมันก็พอได้ดื่มได้กินไปด้วย ก็มีในที่ที่แห้งแล้งที่มัน ล้นออกมาแล้วมันเต็มเปี่ยม ฉะนั้นถ้าจิตใจเรายังพร่องอยู่ยังไม่บริบูรณ์ เราก็จะมองออกเลยว่ามันเป็นอย่างนี้นี่เอง ทำไมมันต้องตะเกียกตะกายไปโน่นไปนี่อยู่เรื่อยมา มันก็เลยไปหาความทุกข์ เพราะตะเกียกตะกายไป ตัณหาอุปาทานมันพาไป ไปหาทุกข์หาภาระมาใส่ตัวเองตลอดเวลา เสร็จแล้วทีนี้ก็มาโทษ บางครั้งโทษเพื่อน โทษแฟน โทษพ่อแม่ โทษทุกอย่างว่าเป็นภาระ โทษครูบาอาจารย์บ้าง ว่าทำไมไม่เตือนฉัน ไม่บอกฉัน ไหนบอกว่ารักกันเป็นต้น มันหาเรื่องโทษไปเรื่อย เพราะสติของตัวเรานั่นแหละไม่เท่าทันด้วยตัวเอง แต่มันไม่ยอมโทษตัวเอง จิตใจลึกๆข้างในมันจะไปโทษที่อื่น เวลาเจอมาแล้วเราก็จะมักโทษอุตลุดเลย หรือบางคนก็โทษครูบาอาจารย์ ไม่บอก แต่พอบอกแล้ว ก็ตอนนั้นตอนนี้ตอนโน้นก็ยังไม่ไหว กิเลสมารมันปิดบังเอาไว้ ทำให้ไม่เห็น ทำให้ไม่ได้ยิน ทำให้ฟังก็จริง ฟังพระสัทธรรมก็จริง ฟังอยู่ตลอดเวลาก็จริง แต่มันฟังไม่รู้เรื่อง เพราะตัณหาอุปาทานมันคัดค้านเอาไว้ มันฟังไม่รู้เรื่อง มันต่อต้านอยู่ตลอดเวลา นี่แหละอัตตาตัวตน นี่แหละ เวลาที่เราปฏิบัติไป แล้วเรายังมีตัณหามานะทิฏฐิอยู่ มันจะขวางทาง ทำให้เราไม่มีปัจจุบันขณะ ทำให้เราไม่มีทางสายกลางในจิตใจเสียที
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ